สวัสดีครับ ผมอาจารย์สมศักดิ์แห่งตลาดนัดจตุจักรนะครับ อันนี้ก็เป็นมายากลเก่าๆนะครับ เป็นภาชนะผืนหนึ่งนะครับ เราจะเสกให้มันหายนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เวลาหนูๆเล่นนะครับ ก็ต้องเอาภาชนะนะครับ มาเสียบนะครับ เข้าไปในอุ้งมือนะครับ แล้วก็เป่าเวทมนต์คาถามันก็จะหายไป สังเกตดูว่านักมายากลก็จะพยายามทำไวๆเพื่อไม่ให้หนูจับผิดได้นะครับ แล้วเขาก็จะดึงภาชนะขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเท่านั้นเอง อันนี้มีอุปกรณ์นะครับ ต้องมีอุปกรณ์ ถามว่าเล่นยากไหมไม่ยาก สนใจนะครับ เข้ามาใน ไอ ดี อาจารย์นะครับ ไอ ดี ไลน์ นะครับ S O M S A K Magic ติดกันเลยนะครับ M A G I C สมศักดิ์ Magic หายไปแล้วครับ สวัสดีครับ